สวัสดีค่ะทุกคนใส่แมสทำไมถูก อยู่ในรถตัวเองโอเค สวัสดีค่ะ เราคนเข้ามาก่อนนะวันนี้จะมาให้ความรู้นะคะทางด้าน กฎหมาย ของ ถ้าท่านถูกหมิ่นประมาท โดยการมันจะมี2อย่าง3อย่างมันจะมีหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทซึ่งหน้าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะคะถ้าเป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยก็จะเข้ามาตรา393นะคะก็คือจะเป็นการที่โพสต์ลงไปในโซเชียลฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านตื่นรู้ที่ใดว่าท่านถูกหมิ่นประมาทท่านสามารถฟ้องและแจ้งความนะคะได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทย สมมุติ ว่าคนที่หมิ่นประมาทท่านเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ แต่ว่า ท่านไปตื่นรู้ที่เชียงใหม่แบบเนี้ย ท่านก็แจ้งความที่สภ.เชียงใหม่ได้เลย อันนี้คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งจะไม่เหมือนนำเข้าข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่พรบมันนั้นคือพรบคอมมันจะเป็นการนำเข้าข้อมูล นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์จะแยกกันระหว่างหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็พรบคอมสองอันนี้จะแยกกันอย่างเช่น fake news อย่างเงี้ยถ้าเป็น fake news เนี่ยจะเป็นเข้าพรบคอมตัวนี้ต้องไปร้องที่ปอทนะคะส่วนหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือจะมีหมิ่นประมาทซึ่งหน้าเช่น เขามาด่าเราถึงแม้นะถึงแม้ว่าสมมุติว่าเขามาด่าเราว่า เป็นเมียน้อยสมมตินะเป็นเมียน้อยสมมุติเลยนะว่าเราก็เป็นเมียน้อยจริงๆหนึ่งถ้าประชาชนไม่ได้รับผลประโยชน์ในการ มาหมิ่นประมาทนั้นหรือการกล่าวร้ายทำให้ถูกรังเกียจทำให้เสียชื่อเสียงทำให้ได้รับผลกระทบใดๆอันนี้ถือว่าหมิ่นประมาทยิ่งจริงยิ่งหมิ่นถ้าไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะอันนี้คือถ้าเขามาพูดกับเราตรงๆเป็นหมิ่นประมาทซึ่งหน้านะคะเป็นหมิ่นประมาทธรรมดาคือสมมุติว่าอย่างเช่นโทรศัพท์คุยกันแล้วเราอัดเสียงไว้แล้วเราสามารถยืนยันสัญญาณได้ว่าเป็นคนนี้คนนี้คนนี้อันนี้เราสามารถฟ้องหมิ่นประมาทได้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการโพสต์ในโซเชียลที่เขาบอกว่าอบอุ่นในโลกออนไลน์เดียวดายอยู่หน้าสน.หรือเดียวดายอยู่หน้าบัลลังก์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาถ้าท่านเห็นว่าข้อความนี้หมิ่นหรือไม่ท่านสามารถไปแจ้งในพื้นที่ที่ท่านตื่นรู้ว่าท่านถูกหมิ่นประมาทได้1กรรม1วาระนะคะก็คือ1สมมุติว่าเขาเม้น1เม้นนั่นคือ1คดีนั่นคืออีกเม้นหนึ่งนั่นคืออีก1คดีนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำได้2อย่างนะคะฟังดีๆอย่างแรกก็คือแจ้งความ อันนี้พูดถึงหมิ่นประมาทก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราบวกลบว่าหมิ่นไหมเพราะหมิ่นประมาทคือคดีอาญา อย่าลืมว่าเวลาที่เราฟ้องคดีอาญาใครเนี่ยเขาสามารถจะฟ้องกลับได้ ฟ้องเท็จ เบิกความเท็จ แจ้งความเท็จ กลั่นแกล้งให้ถูกคดีอาญา อันนี้คืออีกมาตราหนึ่งที่จำเป็นจะต้องระลึกเอาไว้เวลาที่เราจะฟ้องใคร ถ้าเราหลักฐานไม่แน่นและไม่มั่นใจ กรุณาฟ้องอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตรา 420 ถามว่าหมอคือหมอหรือทนาย โอเค ตอนนี้หมอกำลังเรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เอ้ยไม่ใช่ นิติศาสตร์รามคำแหงอยู่นะคะกำลังเรียนกฎหมายอยู่เลยจ้ะ <laughs> ไม่ติดค่ะ เป็นคนชอบเรียนนะคะ เดี๋ยวนะคะมันจะมีสักครู่นะทุกคน มันจะมีของฝากไว้เป็นถุงสี่ถุงแล้วก็เอกสารอยู่ที่เคาน์เตอร์ เอาให้หน่อยขอบคุณค่ะ อ่ะฮะ ถึงไหนแล้วนะ โอเคหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา สมมุติว่าคนเนี้ย หมิ่นประมาทคุณห้ารอบ คุณไปรู้ที่ลำปางรอบหนึ่ง คุณไปรู้ที่เชียงใหม่รอบหนึ่ง คุณไปรู้ที่พิษณุโลกรอบหนึ่ง คุณลงไปรู้ภูเก็ตอีกรอบหนึ่ง ใด ๆ คุณสามารถไปแจ้งได้ตามที่คุณรู้ว่า อุ๊ย ตายแล้วฉันเกิดจะมาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วเปิดมาเจอพอดีเลย ฉันมีคนมาหมิ่นประมาทฉัน นั่นก็สามารถแจ้ง แต่ข้อเสีย ข้อดีก็คือว่าคุณสามารถแจ้งในพื้นที่ที่คุณรับทราบ คุณจะเปิด Facebook มาเมื่อไหร่ มันไม่เกี่ยวว่าเขาจะโพสต์ที่ไหน และโพสต์เมื่อไหร่ มันเกี่ยวว่าคุณเห็นเมื่อไหร่ และเห็นที่ไหน คุณจะอยาก เห็นที่ไหน คุณอยากจะไปเห็นพื้นที่ไหน คุณก็เอาพื้นที่ที่คุณเห็นแบบสบายใจนะคะ อันนี้คือการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาในโลกโซเชียลและโลกออนไลน์ ถ้าไม่มั่นใจว่านี่หมิ่นประมาทไหมแล้วกลัวเขาถูกฟ้องกลับ ให้ ฟ้องตรงมาตรา 420 คือละเมิด ละเมิดไม่สามารถฟ้องกลับได้ และคุณสามารถเรียกค่าเสียหาย เดี๋ยวหมอจะเตรียมเอกสาร แล้วหลังจากเขาเรียกว่าหลังจากใดๆเนี่ย เดี๋ยวจะมาไลฟ์สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งในการเรียกค่าเสียหายว่าค่าทนายเท่าไหร่ ค่าทนายนี่เอาที่สบายใจเลยค่ะสำหรับของหมอเนี่ยหมอเหมาจ่าย ทนายปีละล้าน 5 ทีมนะคะ เพราะว่าธุรกิจหมอ 5 บริษัท ก็ แต่ถ้าเป็นคดีถ้าเป็นคดีหมิ่นประมาททั่วไป มัน rate ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 300,000 ขึ้นอยู่ความอลังการของทนายความ เดี๋ยวนะ อันนี้เอกสารใช่ไหมคะ โอเค เอกสารทั้งหมดทางอิเล็กทรอนิกส์ คลิปเสียงทุกอย่าง ห้ามโพสต์ลงโซเชียล ถ้าเป็นคลิปเสียง เพราะว่าการโพสต์ลงโซเชียลคือความการผิดกฎหมายนะคะ ห้ามโพสต์ แต่ว่าสามารถที่จะส่งเจ้าพนักงานได้ การฟ้องมี2อย่าง คือ1แจ้งความ ก็คือแจ้งความปุ๊บ ตำรวจเนี่ยเขาก็จะรวบรวมหลักฐานพยานใดๆตึ๊ดๆๆแล้วก็ส่งพนักงานอัยการ เสร็จปุ๊บพนักงานอัยการจะส่งศาล พนักงานอัยการมีความเห็นฟ้องไม่ฟ้อง ไอ้อัยการไม่ฟ้องเนี่ยก็เหมือนคดีบอสอยู่วิทยา แต่ถ้าสมมติว่าอัยการโอเคฟ้อง ศาลจะรับออโต้ ศาลต้องรับเลย ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาต้องรับ แต่ถ้าท่านฟ้องเองก็คือราษฎรฟ้องกันเอง นั่นเขาเรียกว่าฟ้องตรง ก็คือคุณแต่งตั้งทนายหรือคุณใช้ทนายอาสาที่ศาลก็ได้นะคะ ฟ้องคนคนหนึ่ง สมมุติว่าคุณฟ้องนายเอ ศาลจะไต่สวนมูลฟ้องถ้าศาลไม่ประทับรับฟ้องคุณสามารถอุทธรณ์คำสั่งศาลได้1ครั้งแต่ถ้าศาลอุทธรณ์แล้วก็ยังไม่ประทับรับฟ้องคุณทำอะไรไม่ได้แล้วจบ แต่ถ้าสมมุติว่าศาลประทับรับฟ้อง อันนี้ก็คือต้องไปลุ้นกันถ้าคุณฟ้องตรงก็คือคุณต้องไปลุ้นว่าศาลจะประทับรับฟ้องไหมถ้าศาลประทับรับฟ้องก็จะเหมือนเด๊ะๆเลยกับการที่อัยการยื่นฟ้องแต่ถ้าอัยการยื่นฟ้องจากทางตำรวจศาลจำเป็นต้องประทับรับฟ้องไม่มีสิทธิ์ไม่ประทับรับฟ้องอันนี้คือมาตราของกฎหมายนะคะแล้วก็ จะพูดว่าอะไรนะ คดี หมิ่นประมาทละเมิดจะเป็นศาลแพ่งนะคะศาลแพ่งและพาณิชย์การวางศาลค่าวางศาลวางยังไงอย่างเช่นหมอสมมุติว่าหมอ personally ศาลจะแบบอุ้ยหมอจะฟ้อง50ล้าน100ล้านได้เลยไม่ได้คือศาลจะดูตามคือคุณเรียกได้แต่คุณก็ต้องเสียค่าวางศาลแต่ถ้าค่าวางศาลไม่ใช่ประเด็นเงินเย็นๆอยู่ในธนาคารแบบหมอเนี่ย ก็วางไปเลยนะคะค่าวางศาลก็คือ 2% ก็คือล้านละ 20,000 ก็คือใช่สมมุติว่าฟ้อง1ล้านก็วางศาล 20,000 สมมุติฟ้อง10ล้านก็วางศาล 200,000 แต่ไม่เกิน50ล้านวางศาลสูงสุด 200,000 ฉะนั้นจะฟ้อง10ล้านทำไมก็ฟ้อง50ล้านแต่การฟ้อง50ล้านมันก็ต้องมีการมูลเหตุอันสมควรแก่การฟ้อง50ล้านอย่างเช่น KKC ของขวัญคลินิก ยื่นงบ บัญชีต่อปีหลายร้อยล้านดังนั้นการที่ เกี่ยวเนื่องกับวิชาชีพและทำให้เสียหายในวิชาชีพอันนี้หมอเป็นโจทย์ร่วมกับบริษัทของขวัญคลินิกเวชกรรมจำกัดนะคะก็และบริษัทต่างๆที่หมอเป็นกรรมการทั้งหมด ก็จะสามารถยื่นฟ้องได้จากงบการเงินของบริษัทแต่ถ้าในลักษณะของบุคคลคุณก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าคุณเป็นอัมพัชราภาหรือเปล่าทำไมคุณไปฟ้อง50ล้านทำไมคุณเสียหายระดับ50ล้านไหมคุณอันนี้ภาระพิสูจน์ตกอยู่กับผู้กล่าวหาอันนี้คือหลักของกฎหมายทั่วไปนะคะก็คือก็คิดเอาสมมุติฟ้อง1ล้านก็ 20,000 ฟ้อง10ล้านก็วางศาล 200,000 อันนี้ไม่รวมค่าทนายนะคะแค่วางศาลอย่างเดียวและคดีพวกนี้สู้กันเป็นปีค่ะคุ้มนานแต่คุ้มสู้กันเป็นปีถ้า3ศาลสู้กันไม่ต่ำกว่า5ปี อันนี้ก็คือเป็นหลักกฎหมายทั่วไปนะคะเราก็จะสรุปก็คือ แจ้งตำรวจหรือ ฟ้องตรงฟ้องตรงก็คือจะมีฟ้องหมิ่นประมาทและเอาประมาทเอาอาญาฟ้องอาญาแล้วเอาอาญาบังคับแพ่งข้อดีของการฟ้องอาญาแบบนี้คือ1แจ้งความได้2คือมันมีโทษจำคุกข้อ3คือ มันถ้าสมมุติเราชนะคดีอาญาแล้วเอาอาญาบังคับแพ่งได้เลยแต่ถ้าสมมุติคุณฟ้องแพ่งเช่นละเมิดข้อดีคือคุณไม่มีสิทธิ์ถูกฟ้องกลับข้อเสียคือ ก็คือเป็นข้อความแพ่งคุณต้องจ้างทนายวางศาลและก็ฟ้องตรงนะคะคุณไม่สามารถที่จะแจ้งความได้ในข้อหาละเมิดมาตรา 420 แต่ถ้าเป็นมาตรา 193 คุณสามารถแจ้งความได้ ถ้าสมมุติว่าพนักงานตำรวจหรือว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ใด ๆ ไม่ปฏิบัติเป็นธรรมให้เป็นธรรมกับคุณ คุณสามารถแจ้งมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้อีกหนึ่งประเด็นหนึ่งกระทง โดยฟ้องที่จเรตำรวจหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ฉะนั้น เจอกันสน.ลุมพินี แล้วก็ อีก10คนสน.ทองหล่อ ก็มีการ เกรียนคีย์บอร์ดสลิ่มเที่ยวไทยต้องมาเพื่อกระจายรายได้สู่ประเทศไทยค่ะ บาย